รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานพิธีเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานพิธีเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาพร้อมทั้งร่วมชมการแสดงและเดินชมบรรยากาศภายในงาน โดยมีนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายอำพลอังคภากรคุณ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นางโชติกา อัครกิจโสภากุล รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม คณะกรรมการการจัดงานและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้งานดังกล่าวจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟู สืบสานศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมการศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ สร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาเที่ยวชมงาน กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวลพบุรี